สอนศาสตร์ตลอดสัปดาห์นี้เรียนอะไรมาดูกัน วันจันทร์วิชาคณิตศาสตร์ม.ปลาย เรื่องแคลคูลัสตอนที่สอง โดยพี่กอล์ฟ วันอังคารวิชาฟิสิกส์ม.ปลาย เรื่องคลื่นกลตอนที่หนึ่งโดยพี่ฟาร์ม วันพุธวิชาเคมีม.ปลาย เรื่องสมดุลเคมี โดยพี่กรีด วันพฤหัสบดี วิชาชีววิทยาม.ปลาย เรื่องระบบหายใจ โดยพี่ตอง วันศุกร์วิชาภาษาไทยม.ต้น เรื่องคำมูลคำประสม โดยพี่กอล์ฟ วันเสาร์วิชาภาษาอังกฤษม.ปลาย เรื่อง Preposition and Conjunction โดยพี่บอส วันอาทิตย์ วิชาสังคมศึกษาม.ต้น เรื่องเจาะเวลาหาอดีตไทยตอนที่หนึ่งโดยครูป๊อป มาทบทวนความรู้กันได้ทุกวัน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง ทรูปลูกปัญญา ทรูวิชั่นส์ หก และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจสอนศาสตร์